สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนช่าง เช้านี้ก็ มาแล้วกับดอกลำโพงตู้มอนิเตอร์ 15 นิ้ว คูณ 1 คูณ 1คือปากแหลมนะครับปากแหลม ปากแหลมหัวจรวด เช้านี้ก็จะดำเนินการ เอาดอกใส่ตู้มอนิเตอร์ที่ซ่อมแซมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ดอกลำโพงของเราก็มาแล้ว เป็นดอกลำโพง P-Audio BM Series 300 วัตต์ที่ 8 โอห์มครับผม15 นิ้ว สวยงามเลยทีเดียว มาครบ ทั้งสองตู้นะฮะ เสียงแหลมของเราก็เป็นของนาโนวา แหลมหัวจรวด มาพร้อม network เทพครับ สวยๆเลยทีเดียว network ถือว่าแจ่ม network สองทางนะครับ สวย เช้านี้ก็จะดำเนินการ ยกใส่ตู้ลำโพงตอนนี้ช่างของเราก็ กำลัง
งม
งมๆซาวๆ
กำลังงม
กับการต่อ สาย Speakon หลังตู้นะฮะ กำลังดำเนินการ ต่อสายลิงก์ Speakon ตู้ใบหนึ่งมีทั้งหมด 6 รูนะครับทั้งหมด 6 รู ตู้ก็สวยเลยทีเดียวครับ อยู่ข้างๆช่าง สวยงาม
แม้คนทำ
หล่อเหมือนคนทำเลยทีเดียว ช่างของเราก็กำลังงมๆซาวๆอยู่ เช้านี้หลังจากทานข้าวเช้าเรียบร้อย ก็ มาทำงานต่อ เอาหลอกใส่ ตู้ที่ซ่อมแซมมามอนิเตอร์ 15 นิ้ว ซ่อมแซมเสร็จแล้วก็สวยงาม ดำเนินการต่อ Speakon ต่อ network เข้าลำโพงเรียบร้อย ก็จะ ได้ทดสอบเสียงเป็นรายการต่อไป ไม่แน่ใจว่าเสียงจะดีหรือเปล่าก็ต้องคอยติดตามชมเนาะพี่น้องเนาะ เช้านี้ช่างของเราก็นั่งพับเพียบครับเป็นกุลสตรีที่มีมารยาทฮะ นั่งพับเพียบเรียบร้อยดูสิ ช่างของเรา กุลสตรีไทยเราต้องนั่งพับเพียบเนาะ ครับผม ก็เรื่อยๆครับดำเนินการต่อไปเรื่อยๆจนแล้วเสร็จ
ขมับ มืออื่นพุ่นละ
แล้วจะได้ทดลองเสียงแล้วก็ส่งงาน เป็นรายการต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ กับงานช่างวันบ้านครับ ของจับของอะไรก็ ใช้อุปกรณ์ที่มีนะฮะ การบักรี สายก็ ค่อยๆไปตามอุปกรณ์ที่เรามีเนาะ เครื่องมือที่เราใช้ เครื่องมือก็เป็นถุงเลยครับ ถุงขาดหมดแล้ว ช่างทำขาดครับว่าจะซ่อมให้พ่อก็ไม่เห็นซ่อมสักที
ไม่มีเวลา
มีเวลาไปหาแต่ปูแต่ปลาเนาะ ครับผม จะดำเนินการ รีวิวให้ชม เป็นระยะระยะครับผม กับดอกลำโพงเทพ network เทพ กับตู้มอนิเตอร์เทพนะครับ กับช่างเทพเทพบ้านๆครับ สวยงามไปทีเดียว ดำเนินการใส่สเปคคอน
สายตีเกียว
ทั้งหมด6รู การ ใส่สายลำโพงให้ตีเกลียวได้ดีครับ การตีเกลียวนี่คือกัน หลายๆอย่าง คลื่นความถี่ต่ำความถี่สูงที่มารบกวน สัญญาณ ก็จะช่วยป้องกันได้ ประมาณหนึ่งครับ เป็นไปได้ให้ตีเกลียวนะครับ ก็จะดำเนินการใส่ เป็นรายการต่อไปขอบพระคุณมากครับที่รับชมคลิป ขอ จบคลิปไว้ แค่นี้ก่อนครับผม ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ